อันบาปกรรมชั่วร้ายทั้งหลายสิ้น เป็นมลทินเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทั้งโลกนี้โลกอื่นหมื่นโลไก ทำบาปไว้บาปชั่วก็พัวพัน บาปอัปรีมีอยู่รู้กับจิต มันตามติดแทรกซ้อนไม่ผ่อนผัน ทุกภพชาติเกิดดับทุกกับกัน จะโศกสันสิ้นสุขทุกเวลา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้เป็นเรื่องของป้าจะเล่มครับ เมื่อตอนที่ป้าจะเล่มแกมาอยู่ที่ตำบลนี้ใหม่ๆ คนแถวๆนี้ก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวแก ถ้าแกไม่เล่าและลูกชายแกไม่พูดก็จะไม่มีใครรู้อะไรเลย แกเป็นคนหน้าตาดี ผิวขาว ขนาดอายุมากแล้วก็ยังมีเค้าของความงามหลงเหลืออยู่มาก ผิวพรรณดีขนาดที่ว่าลูกสาวแกยังเทียบไม่ติดทีเดียว แกมีลูกชายที่ขาพิการ ขาเดินไม่ปกติ ขาข้างหนึ่งบิดงอ แกบอกว่าที่ลูกชายเป็นอย่างนี้เพราะกรรมที่แกได้ทำเอาไว้ ตอนท้องเนี่ยไปตีหมาจนขาเป๋ เดินขาลากกลากกลากกระโปกกระเปกไป แล้วต่อมามันก็ยังไปโดนรถชนซ้ำเข้าอีก ก็เลยแย่กันใหญ่ แต่มันก็ยังไม่ตายยังทรมานต่อไป กรรมนั้นก็เลยตามสนอง ส่งผลตกมาอยู่กับลูกชายที่น่าสงสารของแก จริงๆแล้วมันเป็นยังไงก็ยังไม่รู้กัน แต่ก็เชื่อที่ป้าจะเล่มแกเล่า แถวบ้านน่ะมีผู้หญิงที่นุ่งขาวห่มขาวถือศีลเหมือนแม่ชี แล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์ เป็นร่างทรงมีกุมารทอง หญิงคนนั้นได้ถามป้าจะเล่มไปตรงๆ ที่ลูกเป็นอย่างเนี้ย ตอนท้องลูกคนเนี้ยไปกินยาขับเลือดให้ออกใช่ไหมล่ะ ป้าจะเล่มก็ตกใจสีหน้าเปลี่ยน อึ้งไปพักใหญ่ แล้วแกก็ยอมรับว่าใช่ พยักหน้างึกงึกงึก แต่มันมีสาเหตุ อ่า สาเหตุที่จะต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่าตอนนั้นที่ได้เสียกับสามีนี่ แกอายุแค่สิบสี่ สิบห้าปีเท่านั้น เด็กไหมล่ะ อายุแค่นั้นน่ะ อ่า ได้กับหนุ่มจีนที่อายุมากกว่าหลายปี ผู้ชายเนี่ยอายุยี่สิบสามแล้ว พอได้กันแล้วเขาก็พาไปอยู่ที่บ้านเขา บ้านเขามีกิจการร้านค้าเกี่ยวกับพวกอะไหล่รถยนต์ แล้วญาติเขาก็เปิดอู่รถด้วย เขาก็ไปทำอยู่ช่วยญาติ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วย ย้อนคิดไปถึงช่วงนั้นชีวิตมันก็แสนจะขรุขระไม่ราบรื่น มีคนก็บอกว่าคนจีนน่ะ ก็จะไม่ยอมรับสะใภ้ที่ไม่ได้ตกได้แต่งอย่างถูกต้อง ไม่ได้ผ่านการเลือกสรรจากพวกเขา พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ มีคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าครอบครัวหนึ่งได้สะใภ้เข้ามาไม่ถูกต้องไม่ถูกใจแม่ไม่ถูกใจเตี่ยพวกเขาก็ช่วยกันกดดันจนเจ้าหล่อนทนไม่ไหวต้องออกไปเอง ป้าจะเล่มในวัยแรกรุ่นนั้นได้ยินญาติพี่น้องก็พูดกันแว่วๆว่าแกยังเด็กอยู่คงจะอยู่กันไม่ยืดหรอกอีกหน่อยก็เลิกกันไปมีผัวใหม่ ทีนี้แกก็ไปอยู่ในครอบครัวคนจีน แกทำกับข้าวอีสานเก่งแต่กับข้าวคนจีนเนี่ยแกทำไม่เป็นเลย แกงจืดก็เอาหมูสับใส่ไปในหม้อเลย แม่เขาก็ร้องว่าทำไมทำอย่างนั้นอย่างนั้นนี่นี่นี่ทำอย่างนี้ทำไมถึงทำไม่เป็น อ่า คือเขาไม่ได้ใส่หมูอย่างนั้นอ่ะอ่าเขาต้องปั้นเป็นก้อนซะก่อน ป้าจะเล่มท้องลูกคนแรกพอพวกญาติญาติเขารู้ว่าตั้งท้องและคนในบ้านหลายคนแม่เขาน้องสาวเขาก็บอกว่า อายุยังน้อยอยู่เลยอย่าเพิ่งปล่อยให้มีลูกเลยนะให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยค่อยมีเหอะมีลูกตั้งแต่เด็กมันไม่ดีหรอก มันไม่ดียังไงแกก็ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่แน่ชัดนักแต่ก็พอจะนึกออกว่ายังไม่ได้เป็นสาวเป็นแต้อะไรก็มีลูกแต่แล้ว ก็เห็นเขาพูดกันบ่อยๆเข้าหูบ่อยๆก็ทำให้แกคิดมากก็ถามสามีเขาก็บอกว่าทำยังไงก็ตามใจเหอะเมื่อเขาพูดอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจตามประสาเด็ก ได้ยินพวกผู้ใหญ่ก็พูดกันถึงเรื่องยาขับเลือดเออกินยาขับเลือดก็ได้ แต่จะไปซื้อที่ไหนอ่ะก็ถามน้องสาวเขาน้องสาวเขาก็ไปบอกแม่เขาและพวกเขาก็เอายามาให้ก่อนกินก็ชั่งใจอยู่นิดนึงแล้วก็กินเข้าไปกินเข้าไปแล้วมันก็ไม่ออกอ่ะมันก็จะต้องทำยังไงอ่ะพวกเขาก็คุยกันว่าจะต้องพาไปทำแท้ง ก็หาที่ทำแท้งกันใหญ่แต่หาไม่ได้ พอดีไปเจอที่หนึ่งก็โดนตำรวจจับซะวันนั้นอ่าทลายแหล่งไปแล้ว พวกเขาก็ทึกทิบกันว่าดวงของเด็กคนนี้น่ะมันแข็งนะหัวมันแข็งด้วย เสร็จแล้วท้องก็โตขึ้นทุกวันโตขึ้นโตขึ้น ก็ฝันร้ายอยู่ตลอดระหว่างท้องฝันว่าลูกออกมาพิการ เคยได้ยินมาบ้างว่ากินยาขับเลือดแล้วไม่ออกนี่เด็กที่คลอดออกมามักจะไม่ครบอาการสามสิบสองอาจจะปากแหว่งเพดานโหว่อาจจะแข้งขาบิดเบี้ยวตาบอดหรือว่าไม่มีใบหูแกก็กลัวมากเลยหวั่นใจมากแล้วก็ประกอบกับแอบได้ยินพวกเขาญาติญาติเขาหนักคุยกันซุบซิบซุบซิบรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องท้องแต่ว่าจับความไม่ได้ก็ยิ่งหวั่นใจไปกันใหญ่ปวดหัวเครียดมาก แต่ไม่ได้บอกสามีเกรงเขาจะไม่สบายใจ เขาทำงานหาเงินและจะต้องมากลุ้มใจเรื่องอย่างนี้อีกก็ไม่ดี พอครบกำหนดคลอดออกมาเหมือนฝันร้ายเลยขาข้างซ้ายบิดงอเท้าบิดเข้าข้างในแล้วก็นิ้วเท้าเนี่ยติดกันเป็นพืดได้ลูกชายที่น่าสงสารน้ำตาไหลทำไมลูกเป็นอย่างนี้ ทำไมเราทำกับลูกได้อย่างนี้ได้ล่ะอืมก็ปวดใจมาก ญาติญาติเขาโดยเฉพาะแม่ของเขาพูดกับน้องสาวเขาว่าจะไม่เอาจะไม่เลี้ยง พูดกันว่าจะทิ้ง แต่พอสามีรู้เข้าก็ไม่ยอมไม่ให้ทำอย่างนั้นลูกคนนี้ก็เลยไม่ต้องไปอยู่กับคนอื่นไม่ต้องไปเป็นเด็กกำพร้าอยู่โรงพยาบาล มาอยู่ที่บ้านนะ จริงๆแล้วป้าจะเล่มน่ะมีลูกสี่คน ช่วงที่อยู่ที่บ้านนั้นมีสองคน ผู้ชายคนผู้หญิงคน และสามีก็เลยออกจากช่วยงานที่อู่ญาติอันมาลงทุนที่อีสาน ถ้าได้ดีแล้วจะมารับลูกไปอยู่ด้วย ช่วงแรกก็เลยเอาลูกสองคนฝากไว้ที่บ้าน ฝากให้แม่เลี้ยงก่อน จริงๆก่อนหน้านั้นเขาเคยไปลงทุนทางปากใต้หนหนึ่งแล้ว แต่เขาอยู่ไม่ได้ กับข้าวทางโน้นน่ะมันทำให้เขาทนไม่ไหว เผ็ดร้อนเขากินไม่ได้ ก็เขาเป็นคนจีนที่ครอบครัวกินกันแต่ของจืดๆซะเป็นส่วนใหญ่ ป้าจะเล่มคุยว่าแกทำไก่ทอดอร่อย เขาชอบมาก มีเงินจะให้ซื้อไก่มาเป็นกิโลเลย แล้วก็ทอดกินกัน เด็กๆชอบมาก แทะกินกันปากมันแผลบเชีย เรื่องกับข้าวนั่นแหละทำให้เขาอยู่ปากใต้ไม่ได้ เขาก็เลยกลับ ช่วงนั้นก็ไปคนเดียว ลูกๆยังเล็กมาก แกก็เลยไม่ได้ไปด้วย ต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านของเขา ตอนช่วงที่ไปอีสานนี่ลูกๆโตกันแล้ว พอจะให้อยู่กับญาติได้แล้ว ตัวสามีนี่เป็นช่างซ่อมรถ ซ่อมรถเก่งฝีมือดี อ่า ฝากลูกๆกับแม่เขา ก็นึกว่าจะรักหลานๆกัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ อ่า ลูกชายทั้งที่ขาพิการเดินไม่ปกติ ก็ถูกใช้งานต่างๆนานา โดนเฆี่ยนตีหนักๆ แต่แกกับสามีก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีใครบอก ทางบ้านก็สั่งไม่ให้เด็กๆพูด ถ้าพูดพ่อแม่กลับไปแล้วจะโดนหนักกว่านั้น เวลาไปเยี่ยมเด็กๆ ก็เลยปิดปากกันเงียบเลย เวลาลูกเจอหน้าก็ดีใจกันใหญ่ แต่พอถามว่าเป็นยังไง กินกันยังไง อยู่กันยังไง ก็เงียบกันหมด ไปเยี่ยมทีไรก็เป็นอย่างเงี้ย มันหลายหนเข้าก็ให้เขาถามแม่ ถามน้องเขา บอกว่าเด็กๆเป็นยังไงกันบ้าง อ่า แม่กับน้องเขาก็บอกไม่มีอะไร เพื่อนบ้านทนไม่ไหว เพราะรู้เห็นอยู่ ก็เลยแอบกระซิบบอกความจริง ทีนี้สงสารลูกน้ำตาไหลเลย ลูกชายโดนเขาทารุณต่างๆนานา โดนลงโทษ ไม่ใช่แค่เฆี่ยนตี ยังมีให้อดข้าวอีกด้วย น้องก็เหมือนกัน ก็บอกสามีว่าเอาไปอยู่ด้วยเถอะ ลำบากหน่อยก็ทนเอา เด็กๆก็ดีใจกันมากที่จะได้ไปอยู่กับพ่อแม่ ก็ยกครอบครัวกันไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เด็กถึงค่อยๆเล่าให้ฟังว่าพวกเขาโดนอะไรกันมาบ้าง ฟังลูกเล่าแล้วก็ร้องไห้ เด็กๆรักพ่อของเขามาก อ่า จะไม่เล่าเรื่องเกี่ยวกับที่โดนแม่เขา น้องเขาลงโทษกลั่นแกล้งให้ฟังเลย แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก ทำแต่งานหาเงินสร้างครอบครัว เขาเป็นคนดีมาก มีความรับผิดชอบ แต่เขามักจะหงุดหงิดง่าย ยิ่งอายุมากก็ยิ่งอารมณ์เสียบ่อย มาอยู่ที่นี่ก็มีลูกด้วยกันอีก อ่า อยากจะได้ลูกชาย แต่ออกมาเป็นลูกสาว อย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาเป็นช่างฝีมือดี ซ่อมรถได้ใจเจ้าของรถ พวกลูกค้าก็รู้ว่าอู่นี้ราคาแพงกว่าที่อื่น แต่ก็มาการเพราะเชื่อในฝีมือ ซ่อมแล้วไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาทีหลัง ถ้ามีก็รับผิดชอบทุกอย่างไว้ใจได้เลย ลูกค้าก็คือพวกเฒ่าแก่ พวกคนมีเงิน มีรถราคาแพงๆขับ เขาก็รักรถของพวกเขามาก เขาก็เรียกราคาได้แพงๆ เพราะว่าเขารักษาคุณภาพของงานเอาไว้ เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันหนึ่งมีพระหมอดูทักว่าควรจะให้เขาบวชสักเจ็ดวันเก้าวัน ถ้าไม่บวชแล้วจะเป็นยังไงก็ถามพระอย่างนี้พระหมอก็บอกว่าถ้าไม่บวชเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเกิดราวว่างั้น ก็ก็ถามว่าจะถึงตายไหมท่านก็บอกว่าไม่ตายหรอกแต่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับครอบครัวด้วย ทีนี้ตัวแม่จะเล่มก็หวั่นใจทุกใจอยากจะให้เขาเชื่อพระแต่เขาไม่เชื่อเขาไม่บวชเขาอ้างว่างานเยอะก็บังคับเขาไม่ได้ แล้วมันก็เกิดเรื่องจริงๆ เขาไปติดผู้หญิงเสร็จแล้วไปอยู่กับหล่อนเลยเรียกเขาไม่กลับไม่รู้ประสาอะไรไม่สงสารลูกไม่สงสารเมีย กำลังลำบากด้วยกันทั้งนั้นน่ะ เหมือนจะโดนเสน่ห์ยาแฝดแต่ก็ไม่ได้โดนอะไรไปหลงหล่อน หล่อนคงจะมีของดีที่มัดใจเขา แม่จะเล่มก็โกรธมากเจ็บใจมากแค้นมากไม่ให้อภัยเด็ดขาด ลูกชายขาไม่ดีแต่ก็พอจะช่วยทำงานได้บ้างก็ช่วยๆกันทำน้ำตาร่วงเลยสงสารลูกๆ ปรากฏว่าหลังจากที่เขาไปอยู่กับเมียใหม่ได้ไม่นานเกิดป่วยเป็นอะไรไม่รู้เสร็จแล้วถึงแก่ความตายไปอ่าทีนี้เอาละติลูกๆก็ออกจากโรงเรียนกันหมดไม่มีเงินก็นับว่ายังดีที่ประคองชีวิตกันมาได้ คนตรงบอกว่าสามีของป้าจะเล่มเนี่ยยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดยังวนเวียนอยู่ วันหนึ่งก็มาสิงลูกชายบอกว่าเขาจะรอแกอ่ารอป้าจะเล่มอ่ะ ป้าจะเล่มบอกว่าไม่ต้องรอหรอกตอนมีชีวิตอยู่ไม่ดูไม่แลทีนี้จะมารอรอทำไมจะไปไหนก็ไปเหอะ ทุกวันนี้ลูกชายขาพิการอยู่กับป้าจะเล่มลำพังสองคนเขาใส่บาตรเกือบทุกเช้าแกทำกับข้าวให้เขาใส่ใส่บาตรกรวดน้ำไปให้พ่อของเขาด้วยอาหารที่พ่อเขาเคยชอบ แม่ของสามีพอตายแล้วก็มาเข้าสิงลูกชายแกด้วย มาบอกให้ทำบุญไปให้บ้างอดอยากลำบากมากไม่ได้กินเลยไม่มีอะไรจะกิน คนทรงก็บอกว่าป้าจะเล่มกับลูกชายน่ะทำกรรมร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนถึงได้มาชดใช้กันในชาตินี้ แล้วผัวของป้าจะเล่มก็ทำกรรมเอาไว้โทษทิ้งลูกเมียได้รับความลำบากลำบน ตายไปแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ยังคงเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์อ่ายังคงลำบากทรมานอยู่ในโลกของดวงวิญญาณ แม่ของเขาก็เหมือนกันข่มเหงรังแกหลานที่พิการเอาไว้ทำบาปกับเขามาตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่นู่น ผลกรรมก็เลยเหนี่ยวรั้งไม่ให้ไปเกิดใหม่ ที่อดอยากอยากไม่มีอะไรจะกินนึกย้อนไปก็จะรู้ว่าทำกับหลานๆเอาไว้ยังไงเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผลกรรมทั้งสิ้นที่จะต้องชดใช้กันสืบกันเป็นทอดๆต่อไปครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ